สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ข่าวบ่าวกึม มาตามหาความฝันครับมื้อนี้ มาเข้าห้องอัด อยู่ที่อำเภอพนมไพรครับ หานำไปเบิ่งบ่าวกึมครับพี่น้อง
ยืนกันผู้เดียวคนนี้นี่โอ้ เราจะได้เป็นเพลง
ค่าห้องที่เคยโอนไว้ เป็นจั่งใดใช้หมดหรือยัง ตัดขาดอ้ายคัก บักเชื้อไวรัสพิษร้ายให้เราต้องห่าง จักน้องไปไส สิอยู่กับไผผู้ใดหนอนาง จากกันโดยบ่มีลาง สังหรณ์ใจให้อ้ายสั่งลา ตั้งแต่มื้อนั้น ที่อ้ายให้ทิปน้องไป ค่าห้องที่เคยโอนไว้ เป็นจั่งใดใช้หมดหรือยัง
ไปแล้วครับพี่น้องครับ เพื่อนเข้าห้องเสียดแล้วครับบ่าวกึม หลังจากซ้อมมาประมาณร้อยกว่าเที่ยวนี่แหละครับ เพื่อนไปแล้วอ้อ <laughs> อ่าเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพอยู่ กับอาจารย์ อ้ามาทานครับพี่น้อง ซอยกันคัดซอยกันเกาครับพี่น้อง
อาจารย์ป้อม
ให้บ่าว
มือแฟนเรคคอร์ด
เอ่ออาจารย์ต้อมครับ ให้บ่าวกึมเดี๋ยวมีตัวมีตนครับพี่น้อง เอาให้เวลาบ่าวกึมครับพี่น้อง
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย ไปมาหรอ
เอ่อฮัลโหลครับได้ยินผมบ่ครับ
เราเห็นไหนเนี่ยเห็นแล้วเจอแล้วเนี่ย
ได้ยินผมบอกบ่ครับ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลครับได้ยินผมบอกไหมครับ ได้ยินผมบอกบ่ครับ บ่ได้ยิน
คิดฮอดอ้ายแท้บ่น้อตั้งแต่สบค ประกาศให้รอให้เราต้อง ห่าง จากน้องไปไส สิอยู่กับไผ ผู้ใดหนอนาง จากกันโดยบ่มีลาง สังหรณ์ใจให้อ้ายสั่งลา ตั้งแต่มื้อนั้น ที่อ้ายให้ทิปน้องไป ค่าห้องที่เคยโอนไว้ จั่งใดใช้หมดหรือยัง ตัดขาดอ้ายฮักถอดเสื้อไว้รักพิษร้ายทำพัง เหมือนสายน้ำไหลไปวังวังคงบ่มีวันหวนคืนกลับมา อ้ายอยากไปหา อ้ายอยากสบตากับน้องเหมือนก่อน สถานการณ์ก็บ่แน่นอน ได้แต่วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้า ดิน ให้เจ้ากลับมาแต่งหน้าแต่งตานั่งอยู่หมองเก่า หมองที่เป็นโลกของสองเฮาที่บ่มีเขา และเมียของอ้าย
ออกบ่ได้ยินอยู่แม่นบ่ครับได้ยินชัดเนาะ เพราะถ้าเพราะถ้าผมใส่พวก reverb เข้าไปใส่ delay เข้าไปเพื่อซอยเสียงมันม่วนขึ้นนี่มันสิมันสิเฮ็ดให้เราได้ยินคำนั้นชัด บัดคันเราร้องเพี้ยนคีย์กับร้องร้องห้วนเกินไปมันสิกลายเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่ดาว่าจั่งใดครับมันมันห้วนบ่บางคำพี่ดาว่ายังห้วนเนาะโอเคครับเอากินน้ำได้ได้ครับพักได้ครับ
โอ้ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง บ่าวกึมยังอยู่ในห้องอัด จนสิค่ำแล้วครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวกึมครับ โอเค
เต็มที่ครับ
<laughs> เพลงสองสิมาอยู่บ่ <laughs> คิดว่า
เพลงสองครับติดตามเลยนะครับเพลงสอง
เพลงแรกเพลง
ยังมาได้ซื้อเพลงครับ
<laughs>
หาฟังเบิ่งครับพี่น้อง
มันที่เกินควงแขน แล้วมันสิตำมันนี่ให้คนรู้ใจตำหัวใจแฟน
เออ ตาม ตามเออแล้วก็ขึ้นสูง
เออ แฟน
เออ
แนน